เออเห็นไหมน้องเขายังโอเคเลย
อืม นะ
อะไรอ่ะ
น้องเขาโอเคไง น้องเขาอะโอเคแล้วไม่โอเคละตอนนี้
แล้วแล้วทำไมเขาใส่แมสอ่ะไม่ถามเขาหน่อย ไอ
ไม่ใช่ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ
เอาจริงเหรอ
กับอีกอย่างหนึ่งคือปากเหม็นแหละพี่ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งอะ
ได้ข่าว ได้ข่าวว่าวันนี้เซเว่นเขาเปิดประตูเลย
ผมโลเท่าไหร่ ข้างเขาวัน
ข้างเข้าเพนชิปเหรอเซเว่นนะ
แม่นเหรอ แม่นเหรอเป็นเขาอยู่ว่าแม่นเหรอ
เฮ้ยอยู่ตรงไหนเพนเอเซเว่นอ่ะสี่อย่างนี้เลย อีหลี
ทางเข้าบ้านน้องแคนดี้
เมืองไทยอะหลักสี่ใหญ่มากเคยไปปะ จำได้ มาตั้งแต่ตีห้า
อืม
morning ทุกคนก็มา
Morning
morning
เอ่อเขาต้อง morning ทุกคนตอนเช้า
เออ
แล้วก็ตอนเย็นก็จะแบบทักทุกคน
เออ
ตอนค่ำฝันดีนะทุกคน
จริงเหรอ
เอฟ ซี เขาเยอะ
ไม่คือคน
status เขาขึ้นทุกวัน
คือคนที่จะเห็นน้องเขานั้นต้องเป็นเพื่อนเขาแล้ว
อ่า
ถ้าคนไหนไม่เป็นเพื่อนไม่เห็นใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้โพสต์โปรไฟล์เนาะ เออดูดิดูน้องแคนดี้
เออ วันนี้แหนมหมดนะเรามาไม่ทันแหนม
ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วตอนเนี้ย
เออไม่
ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย
จริงๆอะนะเขาก็ไม่ได้อยากดูแหนมหรอกพี่
เขาก็อยากดูน้องแคนดี้
เขาอยากมาดูแม่ค้าใช่
นี่ดูแหนมดูแหนมดูแหนมนี่ ดูแหนมดูแหนม
อืม
ดูป่ะเอาตัวไหนใครดูเนี่ยระหว่างดูน้องแคนดี้กับดูแหนมดูอย่าง
อื
เอ
ม
อ <laughs> ก็น่ารักมากเลย
สุดยอดจริงๆเลยใช่บ๊ายบาย
เนี่ยผมไม่รอจนกว่าเขาจะเอา